แป๊บนึงนะ เสียงไม่ติด <laughs> สวัสดีนะคะ ตอนขายาวคาโก้ค่ะ เห็นด้านข้างไหมอ่ะ โอเค ยังมีอีกนะคะอยู่ตรงนี้นี่เดี๋ยวเราหันให้ ยังมีอีกนะคะนี่เลยใครอยากได้กระสอบใหม่ก็แจ้งมาได้เลยนะให้ดูกันเลยว่าสวยทุกกระสอบจ้า ตัวนี้นะพี่หน้ากระสอบมันจะแจ้งมาแบบชัดเจนเลยอะว่าเป็น100 PCS เลย100 PCS ก็100 ตัวเนาะหนูใส่ราคาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ พี่ๆท่านใดอยากได้กระสอบลูกใหม่พี่แคปหน้าจอให้ติดปักหมุดนะแล้วทักแชทมาได้เลยกระสอบลูกนี้หนูเปิดเทสให้ดูนะคะว่างานในกระสอบออกแบบไหนอยากจะให้รีดเพิ่มค่าบริการกระสอบละ300 บาทเท่านั้นเองนะคะ โอเค สักครู่เดียวนะคะพี่หา เพราะว่าคนที่เปิดเพลงอ่ะไม่ได้ขี้เหล้านะ ไม่ได้ขี้เหล้านะ แต่ว่าน้ำเขียวมากกว่า น้ำเขียวมากกว่า โอเคสวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะสวัสดียามเช้าวันนี้มาเร็วนิดนึงนะ วันนี้มาเร็วนิดนึงนะคะอยากจะให้พี่ๆได้เห็น งานตัวนี้แล้วก็เผื่อว่าแบบวันนี้แพ็คส่งทันอะไรอย่างนี้เนาะหรือไม่ก็งานรีดเรารีดได้เลยใช่ไหมโอเคเผื่อว่าแบบพี่ๆท่านใดแบบว่าอยากจะให้รีดแล้วก็ส่งวันนี้เลยแต่ถ้าส่งวันนี้แบบรีดด้วยนะพี่ต้องโอนอย่างไวเลยนะคือพี่เนี่ยโอนได้เลยอ่ะ โอนได้เลยอ่ะคือถ้าพี่มารอโอนแบบ10 โมง 11 โมงอะไรอย่างเงี้ยไม่ทันนะไม่ทัน เดี๋ยวหนูตัดให้ดูนะคะว่า กระสอบนี้ออกแบบไหนใครอยากได้กระสอบใหม่อยู่ด้านหลังเลยพี่จ๋าอยู่ด้านหลังเลย นี่เลยกระสอบใหม่นะคะ รหัสนี้นะคะป้ายไทเกอร์ป้ายไทเกอร์ อ่ะตัดได้เลยพี่ต้น ป้ายไทเกอร์พี่จ๋า มีว่างอีก4กระสอบนะคะเปิดให้ดู ในกระสอบเป็นยังไงแบบไหนเนาะ เปิดให้ชมกัน หน้ากระสอบจะแจ้งมาเลยพี่จ๋า100 PCS นะคะคือประมาณ100ตัว นะคะป้ายไทเกอร์เลย นี่เลยนะเห็นไหมคือเขาแจ้งมาเลยว่าเป็น100 PCS นะคะ ประมาณ100ตัว นะคะป้ายไทเกอร์แคปหน้าจอได้เลยพี่แคปหน้าจอได้เลยแคปหน้าจอทักแชทมาได้เลย แคปทักแชทมาได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะออกแบบไหนยังไงบ้างนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นชัดไหม ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ นี่วันนี้แบบว่ามาเร็วมากนะ ปกติยังไม่ตื่นนะคะเวลานี้โอ๊ยเลิก แค่จัง ตัวนี้คือแบบเป็นงานกางเกงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกางเกง sneaker ไหม sneaker แบบที่ กางเกง work อ่ะกางเกง work อ่ะเรียกไม่ถูกอ่ะ เกง sneaker อ่ะ งานกระเป๋าเยอะมากเลยอ่ะ โหยกระเป๋าเพียบเลยอ่ะพี่ ดูดิ กระเป๋าเยอะมาก เท่อะกางเกง work เนาะ เอาเหมือนกันเลยใช่ไหม คนละคือแบบเหมือนคนละสีไซส์ดีนะไซส์ดีนะ ไซส์ดีเลยอ่ะนั่น กระเป๋าเพียบค่ะ กระเป๋าเพียบ ไซส์สวยอ่ะ ตัวนี้อะไรอ่ะ ผ้าเหมือนแบบแนว canvas เลยนะเป็นงาน workwear พี่ นี่ carpenter นะคะ สวยนะเนี่ยรหัสนี้นะหยิบมาไม่กี่ตัวก็ใช้ได้แล้วนะ คาโก้ L34 นะคะ ใช่ใช่ โอ้โหคาโก้มันก็ขายได้ตลอดเนาะขายได้ตลอด H&M แบรนด์ก็ออกนะ อ่ะดูงานกันไปพี่ถ้าพี่ชอบรหัสนี้พี่แคปได้เลยเฮ้ยตัวนี้สวย ใช่ใช่ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นนะมีเชือกพร้อมเลยอ่ะเป็นทรงคาโก้ค่ะ ทรงคาโก้ นี่ซิปด้านข้าง
คาโก้กระสอบ100ตัวนะมีน้อย
มีน้อยมีแค่ไม่กี่ป้ายเองมีป้ายวีไฟ ที่เป็นกระดาษสีชมพูอ่ะ100 ตัว แล้วก็มีแชมป์เนาะ100 ตัวแล้วก็มีไทเกอร์แค่นั้นเองที่เหลือคือจะเป็นกระสอบ45 กิโลหมดเลย45 กิโลน้อยมากเลยที่จะแบบว่าเห็นกระสอบแบบ
ออกตรงนี้เยอะมากเลยอ่ะ
กระสอบ100 ตัวนะคะ นี่ก็ถือว่าคุ้มค่ะเพราะกระสอบ100 ตัวมันก็ได้มากกว่ากระสอบ45 กิโล โอ้ยเท่อะ <laughs> นี่เลย มีมาไม่บ่อยนะกระสอบ100 ตัวบอกกันก่อน มีมาไม่บ่อยส่วนใหญ่คาโก้จะเป็นกระสอบ45 กิโลค่ะ รหัสนี้ก็เป็นงาน100 ตัวนะคะ งาน100 ตัวเดี๋ยวจะมีเปิดอีกอันนึงที่เป็นงานราคาถูก คาโก้เหมือนกันแต่เป็นงานราคาถูก45 กิโลเผื่อพี่ๆแบบว่า เอาเปรียบเทียบกันแล้วกันเนาะ ใครแบบบางคนก็เน้นขายราคาไม่แพงอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เอาไปรีเมคเอาไปทำทรงเงี้ยเขาก็จะซื้องาน ราคาไม่สูงมากกันนะคะ ใช่ใช่ตัวนี้ก็เป็นขาต่อนะคะ เรียนค่าบริการกระสอบละ300 บาทค่ะ ไซส์ก็จะอยู่ประมาณ30 32 34 36ค่ะพี่โดยประมาณนี้นะคะ นี่ กระเป๋าเฉียงค่ะตูดใบโพ กระสอบเท่าไหร่พี่ดูราคาตรงปักหมุดได้เลย นะคะราคาอยู่ตรงปักหมุดเลยจ้า กดคำว่าดูเพิ่มก็ได้พี่นะคะใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นผ้าแห้งไวค่ะ แนวเหมือนกางเกง เดินป่า นะคะ กระเป๋าเพียบเลยนะเก็บเหรียญนะคะเก็บเหรียญเก็บแบงค์นะคะนี่ ดีเทลดี อยากได้กี่กระสอบแจ้งได้เลยพี่ตอนนี้มีว่างอีก4ค่ะ
โอเคตรงนี้เยอะ
โอ้เนี่ยลูกค้ามีลูกค้าอยู่คนหนึ่งเขาชอบทรงเนี้ยมากเลยอ่ะ เขาชอบทรงนี้มากเลย เนี่ยที่กระเป๋าแบบว่าเยอะๆเยอะๆอ่ะ ใหญ่สุดก็ประมาณ36นะคะตัวนี้ก็ Wrangler ตัวนี้กางเกงทหารค่ะงานกองทัพนะคะเอประมาณ30งานกองทัพงานกระดุมค่ะพี่งานกระดุม100 ตัวนะคะ งาน100 ตัว กระสอบที่เป็น100 ตัวมีไม่ค่อยบ่อยนะ โอ้ยขาใหญ่มากเลยอ่ะตามสไตล์วัยรุ่นเลยตอนนี้วัยรุ่นชอบขาใหญ่ๆ
ได้
เออใช่ใช่มันต้องมี 511นะมันต้องมีนะ511ผ้าตารางเนี่ยมันต้องมีมานะ นี่511นะคะ จะต้องมี ตัวนี้ก็ผ้าตารางนะคะผ้าตาราง นี่ผ้าตาราง สวยงาม ไซส์เล็กสุดประมาณ30พี่ประมาณ30ตัวนี้อาริโซนา ใหญ่สุดก็น่าจะตัวนี้แหละพี่ ที่เหลือก็จะเป็นไซส์แบบ ทั่วไปเนาะ สีเขียวค่ะเหมือน สีแบบงานทหารอะไรเงี้ย Wrangler ค่ะ Wrangler ใครชอบนะ พี่แคปทักแชทมาเลย นะคะทักมาถามได้เลยโคลัมเบียค่ะตัวนี้โคลัมเบีย นี่ ตัวนี้ป้ายหนังนะคะ PJ เรียกสักหน่อยก็สวยแล้วพี่งานเปิดกระสอบมายับเป็นธรรมดานะคะ บางตัวก็ผ้ายังใหม่อยู่ค่ะ งานยังไม่ผ่านน้ำ พี่ๆท่านใดที่ต้องการให้ทำทรงแก้ทรงก็แจ้งได้นะคะ เราก็ทำให้ ทำทรงแก้ทรงอะไรเงี้ยทำให้มันเป็นเหมือนแบบ ไซส์เล็กๆอะไรเงี้ยนะลูกค้าปูก็จะมีเยอะค่ะที่แบบว่า ให้ทำทรงแก้ทรงเอาไซส์แบบว่าไซส์มดอะ22 24อะไรเงี้ยโอ้โห ใครจะใส่ยังคิดอยู่ในใจ วัยรุ่นน่ะเนาะ22 24 26อะไรเงี้ยอ๋อก็ทำให้ได้หมดค่ะขอให้บอกนะคะจัดให้ นี่ตัวนี้ผ้าแบบแนวเดินป่าพี่ ผ้าแห้งไวนะคะแล้วก็ขาต่อซิปนะ นี่ โดยรวมก็ถือว่าผ้าสะอาดนะ ตำหนิก็ถือว่าน้อยค่ะ วางบนนี้ก็ได้นะ100 ตัว100 ตัว workwear นะคะ workwear โทนสีก็สุภาพดีนะคะเรียบเรียบ สุขุมนุ่มลึก ไม่ขมไม่บาดคอ เดี๋ยวจะมีเปิดกระสอบ 45 กิโลให้ด้วยนะคะอีกป้ายหนึ่งราคาถูก 5,000 กว่าบาท ใครอยากจะได้งานราคาไม่แพงมากก็เดี๋ยวรอติดตามกระสอบต่อไปนะคะเดี๋ยวเปิดให้ จริงๆจะเปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละคาโก้อะ วันนี้เมื่อวานยุ่งนิดนึงนะคะพี่ ตัวนี้งานกองทัพค่ะ วันนี้ลมดีมากเลยอะ ขนาดอยู่ในร้านนี่จะปลิวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เมื่อวานโอ้โหพี่ร้อนมากร้อนแบบสุดๆอะ วันหนึ่งแบบว่ามีประมาณ10ฤดูอะ H&M ค่ะตัวนี้ H&M ค่ะกระบอกนะวัยรุ่นชอบ รหัสนี้ได้ตรงที่เป็นกระสอบร้อยตัวด้วย นี่นะคะ งานแบบนี้ออกดีอ่ะเนี่ยที่เป็น sneaker workwear นี่ตูดใบโพค่ะเป็นทรง carpenter ค่ะ ราคาใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่สามารถดูจากปักหมุดได้เลย นะคะ ใส่ไว้เต็มที่เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าแม่ค้าไม่บอกราคาหรออะไรอย่างนี้เนาะใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว511พี่ เนี่ยอันนี้ไม่ได้เปิดพัดลมนะ <laughs> วันนี้ลมแรงมากเลยอ่ะ วันนี้ลมแบบนี่ขนาดแบบขยับเข้ามาด้านในแล้วเนาะ ลมแรงมาก นี่ตัวนี้ก็จะเป็น งาน mountain ค่ะ นะคะงาน mountain เป็น แนวแบบกางเกงเดินป่านะคะผ้าแห้งไวค่ะต่อซิป งานแบบกางเกงเดินป่า ต่อนะคะเปิดแบบไหนได้แบบนั้นค่ะ ใครชอบรหัสนี้ก็สอบถามได้ ใครชอบรหัสนี้ก็สอบถามได้เลยนะแคปมานะคะเอ้ากางเกงเดินป่ามาอีกแล้ว นี่กางเกงเดินป่าค่ะต่อซิปพี่ คือเป็นแนวแบบงาน mountain นะคะแชปค่ะพี่ แชป ตัวนี้ L38 ค่ะ ลูกค้าที่ไซส์36 38ก็ถามหาคาโก้เยอะนะ บางรหัสก็มีบางรหัสก็ไม่ค่อยมีนะแล้วแต่รหัสอ่ะ ชอบก็แคปทักแชทมานะพี่นะ ชอบก็แคปทักแชทมาได้เลย ถือว่างาน ไม่มีขาดเนาะ คือตำหนิมีบ้างเล็กน้อยนะคะประมาณสัก 5% แต่งานขาดนี่ไม่มีนะคะ งานขาดแบบว่า ต้องทิ้งตูดเป้าอะไรเงี้ยไม่มีนะคะตัวนี้ก็เป็นงานขาต่อซิปค่ะพี่ ใส่เป็นขาสั้นก็ได้ขายาวก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ สักครู่นะคะพี่หมีรับให้หน่อย
เขาบอกว่ามีลงทะเบียนอะไรของเอสติ้งผมใส่ตู้ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ได้ คนนี้เขารู้ ว่าปูไม่สะดวกไปรับ
โดนแจ้งเอา
ใช่ใช่ให้เขาโทรมาบอกโอ้ยเท่อะเอวประมาณ30พี่ เท่เลยอ่ะ โอเค Wrangler จ้ะ นี่ ใช้ได้อยู่นะสวยงามอยู่นะ ตัวนี้ก็ Mountain นะ ได้กางเกง Mountain หลายตัวอยู่นะ ที่เป็นแนวเดินป่าแนวแบบขาต่ออะไรเงี้ยนะคะ
เราไม่เจอตัวเสียเลย
ใช่ใช่ไม่เจอตัวแบบ ขาดตูดอะไรเงี้ยนะ
พวกแนวเนี้ยออกเยอะอยู่
ต้นไปเอาสอบเก่ามาเดี๋ยวตรงโน้นมีสอบเก่าๆอันเยอะเลย เนี่ยแบบเนี้ย
ขาต่อคลิปก็ออกเยอะ
นี่ก็ขาต่อซิปนะไม่ได้ดูเมื่อกี้อะ Abercrombie ค่ะพี่โคตรเท่เลยอะ เท่มาก ตัวนี้หน้าขาทำสวยเนาะ หน้าขากับด้านหลังทำสวยอะเนี่ย ได้ลุ้นไปกับลูกค้าจอร์เจียค่ะ โอ้เท่อะ Red Head ค่ะพี่
โอ้ยดูดิกระทิง
โอ้ตัวนี้ก็เท่อะ เท่ <laughs> ใครชอบนะคะใครชอบ เอาสอบนี้มาจะได้ไม่ต้องเอาสอบใหม่ โอเคหมดยังเดี๋ยวต้นก็ลากสอบนี้ไปเลย ไม่ต้องหน้ากระสอบมันแจ้ง100ตัวอยู่ละ100 PCS อยู่แล้วเปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นอยู่แล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วต้นก็ลากสอบนี้ออกไปแล้วก็ เดี๋ยวเราเปิดสอบใหม่ สวยอ่ะ เนาะ workwear ใช้ดีอ่ะ โห ตัวนี้ก็น่าจะเป็นงาน Mountain อีกแล้วนะ เนี่ย สวย เก๋ดี ใครอยากได้สมัยรหัสนี้พี่ทักแชทมานะคะแจ้งน้องแอดมินมาได้เลยนะคะแคปให้ติดปักหมุดนะพี่นะ ตัวนี้ก็ Blue Mountain ค่ะ Blue Mountain ตัวนี้ Old Navy ค่ะ32สุดท้ายค่ะ ป้าย Tiger นะคะป้าย Tiger นี่เลย พี่ต้นลากออกไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเอากระสอบ45กิโลมาให้พี่ปูเดี๋ยวพี่ปูจะเปิดให้ลูกค้า45กิโลนะคะพี่ขาเดี๋ยวต่อไปจะเป็นขายาวคาโก้45กิโลค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูใส่ ใครที่ นี่เนี่ย45กิโลเนี่ยต้นเนี่ย Cargo Pant 45กิโลใช่ไหมพี่ขอดูป้ายด้านข้างหน่อย ใช่เอามาเลย45 kg ค่ะตัวนี้จะเป็นงานราคาถูกพี่สำหรับลูกค้าที่แบบ อยากได้งานราคาไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ยหลักแค่แบบว่า 5,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีประมาณ4หรือ5กระสอบนี่แหละต้นหยิบมาเลย ใช่ไหมอันนั้นก็ใช่ใช่ไหมเอาสอบที่ตั้งยืนอยู่ก็ได้แกจะไปเอาสอบไกลๆทำไมเอามาเลย ต้นก็ไปหยิบสักไกลเลย